เริ่มต้นก็เราจัดการนึ่งเหนียว แต่ว่าเหนียวคนนี้นึ่งแช่แช่เหนียวเดี๋ยวนึ่งนึ่งเหนียวให้พอดี ให้แม็กสวย หลังจากนั้นทีนี้ก็เราพาเรียนพาเรียนมาถึงทีนี้เราฉีกฉีกให้เป็นว่างจะไปดีเลยถึงทีนี้ค่อยๆนะไม่อันนิ้วทุนมาอยู่ในยุ่มเรียนทีนี้เราปลอนพอปลอนก็แล้วทีนี้ก็ทีนี้เราพาเรียนมาฉีกมาฉีกถึงทีนี้ใส่ลงไปในน้ำเทน้ำเทสด ฉีกเรียนใส่ลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้ว ถึงที่นี่หมายความว่า ตักเหนียวมาใส่ลงในถ้วย ตักเหนียวลงมาใส่ในถ้วยถึงที่นี่จัดการเอาวักบรรจงลงไปในหม้อวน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 พอวนเสร็จแล้วที่นี่เลียนมันหยิกตามวักอยู่เป็นยาน ตักว้าว มาถึงเทวุ้มลงในถ้วยน้ำเทที่เหนียวอยู่แล้ว ถึงที่นี่หาปากให้กว้างประมาณเจ็ดสิบเจ็ดองศา ที่นี่เอียงคอประมาณเจ็ดสิบสององศาหมายความว่าถึงตักใส่ช้อนแต่ที่นี่สัตว์ว่ำลงไปในปากซึ่งอมอยู่สักประมาณสองชั่วโมงครึ่งเพื่อให้รสเลี่ยนมันซึมซับเข้าไปในหัวใจ ว้ายน้ำเทเลี่ยน